พระเจ้าที่รัก ลูกขอคุกเข่าลงตรงหน้าพระพักตร์พระองค์ เวลานี้จิตใจของลูกเป็นทุกข์ระทมยิ่งนัก ลูกรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้และสิ้นหวัง ความกลัวเกาะกุมหัวใจของลูก ลูกรู้ว่าเป็นเวลาที่ลูกต้องอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงปกป้องความคิดของลูก ให้ลูกมีท่าทีที่ถูกต้องต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงครอบครองชีวิตของลูก ผู้ทรงปกป้องและดูแลชีวิตของลูก ขอทรงโปรดประทานความเชื่อให้แก่ลูก ขอให้ดวงตาของลูกจับจ้องอยู่ที่พระองค์ ไม่ใช่ปัญหาหรือความทุกข์ยากที่กำลังเผชิญ ขอให้ลูกวางใจในถ้อยคำ ในพระสัญญาของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงปกป้องจิตใจของลูก ให้ปากของลูกเต็มล้นไปด้วยการสรรเสริญการขอบพระคุณ ขอให้ลูกนิ่งสงบท่ามกลางความรักของพระบิดา ขอประทานกำลังที่สดใหม่ให้แก่ลูก เพื่อลูกจะบินขึ้นเหมือนนกอินทรี ขอให้ลูกเชื่อวางใจได้อย่างแท้จริง ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน